หมด
อาจจะหักคาครับ มันก็เลยติดอยู่ในหนวดหมึก ทางร้านเขาก็ไม่น่าจะรู้เลยครับอาจจะอาจจะมาจากต้นทางนู่นแหละครับ
เขาไม่รู้หรอก
ก็อยากจะเตือนเตือนกันนะครับผมว่า
แค่มาเตือนเตือน อัศจรรย์
พลอยไปเอาถุงมาให้ย่าหน่อยย่าจะใส่อันนี้แล้วเก็บยังบ่ได้อันนั้น
อืม เป็นตา
อันนี้เคี้ยวเข้าไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ
เคี้ยวแล้ว
คุณเดือนเคี้ยวเลย
อ๋อนี่ตรงนี้เนาะ
นี่ครับ
โดนแข็งเลย
เคี้ยวแล้วมันแข็ง
อ่าเลื่อนเลื่อนอีกที
แต่
อ่าซูมภาพ
ดูภาพนี้
นี่ครับ เป็นเบ็ด
อืมอันนี้หมายถึงที่เราคายออกมาทั้งเบ็ดทั้งปลาหมึกเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ตอนแรกว่าตา เพราะว่าตอนที่เราเขี่ยเขี่ยออกมา มันตามันแข็ง มันหรือเปล่าไอ้แข็งแข็งน่ะ ก็เลยเคี้ยวยังไงก็ไม่ขาดก็เลยคายออกมาดูก่อน
ดีเนาะ
<laughs> ตกใจเลย
เกือบโลหนึ่ง มันก็จะเกี่ยวอยู่ในนี้ครับ
อืม
เกี่ยว
แต่มันไม่เห็นก็ล้างเอาแบบ
เกาะ
อืม
ล้างมันก็ไม่
เอาเกลือเอาอะไร
อืม
ไม่น่า
แบบ
มันแสดงว่ามันหักออกแล้วมันฝังไว้
จะเห็นครับ เพราะว่ามันมันหักฝังข้างในอยู่ในไอ้หนวดหมึกครับ
มองไม่เห็น
เพราะมันมีขนาดใหญ่ มันก็เลยไม่เห็น
มีโอกาสเป็นไปได้
อาจจะหั่นให้ชิ้นมันเล็กลงก็ได้ครับ
อืมอืมอืม
อันนี้หั่นชิ้นใหญ่มาก น่าจะนะครับข้อมือ
ก็มาก็ตามหนวดไง
ตามหนวดเลย
ข้อมือเลยครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ตามหนวด
<laughs> มันก็เลยไม่โดน
ตามเส้นเลย
ถ้าหั่นเล็กอาจจะอาจจะ
เห็น
มีโอกาสเห็น
ตอนหั่นตอนอะไรก็ไม่เห็นก็ล้างล้างล้างแบบดีอะค่ะ อย่างดีเลย ก็เอาไปลวกหั่นลวก แล้วก็เอามากิน ก็นั่งนั่งกินกันแต่คนอื่นก็ไม่เจอ ก็ตอนตอนที่หยิบใส่ปาก มันก็มันปกติน่ะ มันมันเป็นหนวดใหญ่อะค่ะ
อ๋อครับ
อ่ะ ก็เราก็เคี้ยวเคี้ยว เอ้า มันโดนอะไรแข็งแข็ง
อืม
เออตอนแรกก็คิดว่า
ในความรู้สึก
ตอนแรกก็คิดว่า เออตาตาหมึกหรือเปล่า แต่เราก็เราเอาออกดีแล้ว
อืม
ค่ะ ก็เลยเคี้ยวลงไปอีก ก็ยังไม่ได้เอาออกมานะคะ ก็เคี้ยวไปอีก ก็คิดว่ามันจะเป็นแบบพวกเอ็นอะไรแบบแข็งๆอะแต่มันก็เคี้ยวไม่ขาดก็เลยคายออกมาดู อ้าว เบ็ด <laughs> ตะขอเบ็ดอะค่ะ
อืม ตัวนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันอันนี้เลย
อืม
ใหญ่มาก
อ๋อชอบกินปลาหมึกอยู่แล้ว
ใช่ ชอบกินหนวดก็
เออ
ชอบกิน
บอกเขาเอาเอาหนวดใหญ่
ครับ
เออเลย
ก็เอาหนวดใหญ่มันเป็นหนวดใหญ่ครับ
ๆ หนวดหนวดของหมึกกระดองหรือเปล่าอะ
อืม
ครับหมึกกระดองใหญ่
อ๋อ
อยากอยากเตือนเตือน
ก็เตือนเตือนภัย
เออเอออย่างนี้
เฉยๆครับไม่ได้มีเจตนาว่าจะแอน
เฉยๆค่ะ
เออเออ
นั่นให้เสียหายอะไร
ว่าว่าเราอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์เตือน
ครับ ใช่ครับ
ว่าเผื่อว่าคนอื่นอาจจะมีโอกาสโดนแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเตือนกันไว้ให้ระวัง
ก็อยากให้ดูดีๆเนาะ
เออ
ใครใครจะคิดว่ามันจะอยู่ในหมึก
อ่าเราจะพูดเตือนเลยครับอ่ะฝากเป็นยังไง
ค่ะก็อยากฝากคนที่ชอบทานหนวดหมึกนะคะ หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นเกี่ยวกับที่เขาตกมาอย่างนี้ค่ะ ก็ให้ดูให้ระวังไว้ด้วยค่ะ